สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โคราช ค่ะและที่นี่นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะก็จะมีพิธีบุญใหญ่นะคะ ตักบาตรพระ 10,000 รูป ฉลอง 556 ปีเมืองโคราชค่ะ
มาถึงตอน บ่าย 3ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์กลางพิธีนะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆอนุสาวรีย์ย่าโมนะคะ
Tomorrow 10,000 monks tomorrow here.
Okay.
So
We will come in tomorrow.
Oh.
Yes, good.
That's very good. ด้านหลังเรานี้ตลอดถนนทั้งเส้นนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นถนนเส้นหนึ่งที่เราจะจัดตักบาตรวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นถนนสองเส้นขนานกันทั้งสองเส้นนี้จะเป็นที่นั่งสำหรับการตักบาตรพรุ่งนี้นะคะ เป็นชาเขียวร้อน
เป็นไงคะ
เปิดมาตั้งแต่ปีพศ 2522 คือก็ซบเซามานานแล้วตั้งแต่โควิดรอบสอง มีตักบาตรก็ลูกค้าต่างจังหวัด ก็แวะมาทานกันเยอะคึกคักขึ้น คงทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเยอะแหละ ปีหน้ามาอีกนะคะ ตักบาตรปีหน้า
หลาย ๆ ทีมก็มาเริ่มเตรียมงานแล้วนะคะ แล้วก็มีน้อง ๆ นักเรียนมาช่วยเตรียมด้วยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
บุญอันแสนยิ่งใหญ่เวียนมาอีกหนึ่งครั้ง ปลื้มใจจดจำไม่จางหาย วันปีเลื่อนเดือนผ่านเนิ่นนานสักเพียงไหน เปี่ยมสุขล้นหัวใจไม่เสื่อมคลาย เมืองโคราชสรรสร้างจวบนานจนวันนี้กว่า500 ปีที่สืบสาน น้ำตาเลือดรินหลังเป็นตำนานกล่าวขานเพื่อให้ลูกให้หลานได้สร้างบุญตักบาตรหมื่นรูปให้รีบมา รวมพลังศรัทธา ของพ้องชนมอบบุญใหญ่นี้แด่วีรชนและให้ทุกคนเป็นสุขใจ ตักบาตรโคราชฉลองชัยเมืองยาโมเกียรติก้องไกล ไปทั่วโลกบุญกุศลเนื่องนำนุนไรทุกโศกไม่อับโชคอยู่ในกลางทะเลบุญ
ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่าตรงพื้นที่ตักบาตรของเราค่ะ ก็ทำไปได้รุดหน้ามากๆเลย เพราะว่าได้รับความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายเลยนะคะ ก็มาช่วยกันเต็มที่เลย
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าขอถึงเป็นสรณะตลอดชีวิต
ว่า
ตายาสถานโส เน โตสัพพมังคลังรา
จะมีข้าวสาร หอมกระเทียม เกลือ น้ำนม คนเยอะมากเลยเพิ่งได้มาปีนี้แหละ ก็อบอุ่นอ่ะ ดีใจนะเห็นอากาศก็ร่มรื่นด้วยเนาะมันไม่ร้อนเลยวันเนี้ย
ดีใจที่ได้มาร่วมบุญ เพราะปีหนึ่งจะได้เจอพระเป็นหมื่นๆองค์ ก็ดีใจมากค่ะ ก็พาลูกหลานมากันทั้งครอบครัว
โอ้ยตื้นตันใจมากเลยค่ะ แล้วก็แบบภูมิใจแบบรู้สึกแบบดีใจมากเลย ที่คนมาใส่บาตรกันทั่ว มาทุกที่อะค่ะ
ดีใจมากที่สุดเลย โอ้มีความสุขแล้วก็แบบรู้สึกยังไงบอกไม่ถูก
ปลื้มใจครับ คนโคราชเลยครับ บ้านนี่ไง
บ้านนี้เลยเหรอ
ครับผม
แล้วรบกวนไหมคะ
ไม่ครับ
ชอบที่มีคนมาเยอะ
ๆชอบบุญไม่เป็นไรครับทำบุญร่วมกัน
ได้ทำบุญเลยค่ะ แล้วก็อยู่หน้าบ้านเราด้วยนะคะ แล้วได้เห็นพระเป็นหมื่นรูปเนี่ยค่ะ ปกติขายอยู่แล้วเกือบทุกวันนะคะ แล้วนี่ก็เลยขาย5 บาทเพื่อให้คนได้ใส่บาตร
หนูยังไม่มีของตักบาตรหนู ซื้อของตักบาตรด้วย
เพื่อให้คนได้ใส่บาตร
วันนี้ก็มาช่วยเขาถ่ายบาตรแล้วก็จะช่วยเก็บของเข้าทางฟุตบาทเพื่อให้ถนนมันโล่งแล้วก็ช่วยเก็บเขาเก็บผ้าอะไรประมาณนี้ครับ
มาแล้วเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมสนุกไหม
โอ้นิดหน่อยนิดหน่อยครับ แต่ว่ารู้สึกว่าอิ่มบุญเหลือเกินครับ เพราะว่ามันเป็นปีละครั้งเนาะเราก็จะได้แบบยังไงอะอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้ทำอะไรประมาณนี้ครับ ช่วยๆกันครับผมถือว่าเป็น งานของจังหวัดอะไรประมาณนี้มันยิ่งใหญ่ครับผม
ปกติงานทั่วไปจะมีขยะแต่งานนี้ทำให้มีขยะน้อยลงเนื่องจากมีการช่วยเหลือของหลายองค์กรและเสร็จได้ไวขึ้นภายในเวลาที่กำหนดครับ
ดีครับผมว่ามันเป็นโอกาสดีนะที่ว่าจะมีพระหมู่ใหญ่ มาให้คนโคราชได้ทำบุญแบบนี้ก็อยากให้มีบ่อยๆนะมันขายได้เยอะขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว หลายเท่าตัวเลยนะผมต้องเอา ทุกสาขาที่มีทั้งหมด8สาขามารวมกันที่นี่ที่เดียวถ้าตักบาตรทั่วประเทศถ้าเขาไปที่ไหนผมเชื่อว่าตรงนั้นก็จะเศรษฐกิจดีเพราะผมดูจากร้านของผม
วันนี้เห็นคนล้นพระล้นปลื้มเลยค่ะเมื่อคืนเราก็ไม่ได้นอน ค่ะแต่ว่าพอมันไม่ได้นอนอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรรู้แต่ว่าเราต้องรีบทำรีบเก็บเพราะว่ามันสำเร็จแล้ว9 มีนา 68 เจอกันค่ะเรียนเชิญนะคะปีหน้ามาเรื่อยๆเราจะมีแบบนี้ทุกปีเพราะว่าเราจะบรรจุให้เป็น Soft Power ของโคราชก็คือกำลังเข้าแผนเพื่อให้เป็นงานประจำปีของจังหวัดค่ะทุกๆเดือนมีนาเป็นปีฉลองชัยคุณย่าโมอยู่แล้วค่ะเราก็จะทำบุญเมืองก่อนแล้วมันจะเกิดแบบนี้ทุกปี ค่ะถือว่าเป็น Soft Power ของโคราชค่ะ
การจัดตัก บาตรจัดสถานที่นะคะ เราก็ใช้เวลาในการเตรียมงานกัน เตรียมสถานที่กันไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่เริ่มเตรียมจนกระทั่งถึงเสร็จเรียบร้อยเก็บงานนะคะ ดังนั้นค่ะก็เป็นงานที่ทุกที่จัดได้แน่นอน รวมถึงได้เผยแพร่ Soft Power ทั้งวัฒนธรรม สิ่งที่สำคัญต่างๆ ในจังหวัดนะคะ รวมถึงความเป็นระบบระเบียบ ความรักในบุญนะคะของชาวพุทธด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันในงานบุญถัดไปค่ะ บ๊ายบาย